โรงเรียนเซนต์ปอลหนองคาย ในเครือภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ต ตั้งอยู่ที่ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย บริหารงานโดย เซอร์มาริโรส พวงแก้วสกุลทอง ผู้จัดการ ผู้แทน ผู้รับใบอนุญาต เซอร์แมรี่แคล สำราญทองอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์ปอลหนองคาย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 62 คน มีนักเรียนจำนวน 896 คน โรงเรียนเซนต์ปอลหนองคาย ได้จัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime โดยเริ่มจากการจัดการเรียนรู้ การสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงการใช้เทคโนโลยีในการเข้าถึงการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ในรายวิชา IT Information Technology ซึ่งทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน โดยครูผู้สอนจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบผสมผสานระหว่างในห้องเรียน และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนตามรายวิชานั้นๆ เช่น การใช้สื่อผ่านทางโทรทัศน์ หรือโปรเจคเตอร์ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านทางคอมพิวเตอร์ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่าน iPad หรือมือถือ โดยนักเรียนสามารถเรียนรู้เนื้อหาของบทเรียนนั้นๆ ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน หรือสถานที่ต่างๆ ผ่านทางมือถือหรือ iPad เช่น บทเรียนสำเร็จรูปที่ครูจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการเรียน การทำใบงาน ใบความรู้เทคโนโลยี การตอบคำถามผ่าน Google Form และครูมีการส่งต่อข้อมูลหรือเนื้อหาสาระต่างๆ ผ่านทางไลน์กลุ่มของห้องเรียน ในรูปแบบของ Paper Electronic หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ครูมีการจัดให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบแบบออนไลน์ หรือ Google Form และโรงเรียนได้เข้าร่วมเป็นโรงเรียนแกนนำในการเตรียมความพร้อมเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โดยการให้นักเรียนได้ใช้ข้อสอบพิซซ่าไลฟ์ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งนักเรียนสามารถใช้เวลาว่างเรียนรู้เพิ่มเติมผ่านระบบออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา
แสดงว่าพื้นที่ของเราเ
โรงเรียนเซนต์ปอลหนองคาย พร้อมพัฒนาการศึกษาให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ผ่านการจัดทำหลักสูตรที่ทันสมัยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ที่เท่าทันโลกแห่งความผันผวน ที่สามารถทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างรวดเร็ว สะดวก เข้าถึงได้ และเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แบบ Anywhere Anytime
เอาละค่ะ ใครชอบอ่านแบบธรรมดา หรือชอบแบบท่องบทอาขยานนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเลือกเอานะคะ ที่สำคัญนักเรียนจะต้องฝึกท่องบ่อยๆนะคะ เราจะได้จำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งตะวันสิริเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสราวดีชินพาสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงโยกะอิสระค่ะ
นักเรียนมีการใช้สื่อออนไลน์ในการเรียนในช่องทางไหนบ้างคะ
มีห้องเรียนออนไลน์ YouTube ChatGPT แล้วก็ Gemini ค่ะ
ส่วนการส่งงานจะเป็น Tatuka Google Form แล้วก็กลุ่มไลน์กลุ่ม แล้วก็ @gmail ค่ะ ที่สามารถใช้โดยวิชาอังกฤษเสริมค่ะ
ในการส่งงานใช่ไหมคะแล้วนอกจากการที่นักเรียนใช้สื่อออนไลน์ที่โรงเรียนแล้ว
ค่ะ
นักเรียนมีการใช้สื่อออนไลน์ที่ไหนได้บ้างคะในการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล
สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ เช่นที่บ้าน บนรถ หรือว่านอกสถานที่ค่ะ
อืมอ่ะแล้วทีนี้การที่เราได้ใช้สื่อออนไลน์ในการเรียนคุณครูอยากทราบว่ามันมีประโยชน์แก่ตัวนักเรียนยังไงบ้างคะ
มีประโยชน์มากค่ะ สามารถเราตัวหนูเองใช้ ChatGPT เพื่อหาข้อมูลให้รวดเร็ว และก็สะดวกขึ้นในการส่งงานหรือว่าทำงาน
อืมสะดวกขึ้นแล้วก็รวดเร็วใช่ไหมคะในการส่งงานโอ้โฮอะและคำถามสุดท้ายอยากถามว่านักเรียนมีความรู้สึกยังไงบ้างสำหรับการใช้สื่อออนไลน์ในการจัดการเรียนการสอนมีความรู้สึกยังไงบ้างคะประทับใจหรือเปล่าหรือยังไง
มีความรู้สึกดีค่ะที่ตัวหนูเองส่งงานได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็หาข้อมูลได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยากจะมาทราบความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ของคุณครูน่ะค่ะว่าคุณครูมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
สำหรับการจัดการเรียนการสอนผ่านออนไลน์นะคะ ตามความคิดเห็นของคุณครูก็คือ ก็เป็นการดี ดียังไง ดีที่สามารถให้นักเรียนได้เรียนรู้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้ หาความรู้ใหม่ๆ ซึ่งถือว่า ทุกวันเนี้ย เข้ากับสถานการณ์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน
ค่ะ
นะคะในระบบของการเรียนการสอนที่อยู่ตามห้องเรียนโดยใช้ระบบเดิมทุกวันนี้อาจจะ ใช้ได้ไม่ดีนะ
ได้ดี อาค่ะ
นักเรียนอาจจะเกิดความสนใจในการเรียนได้น้อยเพราะฉะนั้นในระบบของการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ก็ถือว่าน่าจะสร้างจุดสนใจให้กับนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ นี่คือ
อา
สำหรับความคิดเห็นของคุณครู
ค่ะเพื่อเป็นการต่อยอดความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับคุณครูมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับคุณครูนะคะก็ได้ แนะนำให้นักเรียนหลังจากที่เรียน ในห้องเรียนแล้วนะคะก็ให้ไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในส่วนตัวของครูก็ได้ทำแบบเรียนนะคะ
ค่ะ เป็นอะไร
ในช่อง YouTube
อ๋อช่องยูทูบค่ะ
ใช่ค่ะก็บอกกับนักเรียนว่าหลังจากที่เรียนตรงนี้นะนักเรียนสามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติม
อ๋อน่าสนใจมาก
หลังจากที่อาจจะแบบใน เรียนในห้องเรียนอาจจะยังไม่ได้ความรู้แบบ
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนแต่ว่าหลังจากที่ไปเรียนเพิ่มเติมก็อาจจะทำให้เขาเกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากในห้องเรียน
อาใช่ค่ะเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญมากในการที่โลกสมัยนี้เปลี่ยนตามยุคตามสมัยและมีการอัปเดต
ค่ะ ใช่ ค่ะ
การเรียนการสอนทำให้เด็กเข้าใจแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายถือว่า
ใช่ ใช่
เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณครูมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime บ๊ายบาย